ท่านผู้ชมครับมาถึงวันพุธกลางคืนหรือว่าวันที่เราเรียกกันว่าวันพระราหูครับไปกันเลยครับสำหรับเรื่องของการงานครับ
ค่ะเริ่มกันที่เรื่องงานของคนวันพุธตอนกลางคืนนะคะ
ครับ
ค่ะเรื่องงานนะคะว้าวถือว่าคนว่างงานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะในส่วนของคนที่ทำธุรกิจ
อืม อืม อืม
ส่วนตัวนะคะมีโอกาสที่จะได้ลูกค้าเพิ่มนะคะ
อืม
อาจจะต้อง เพิ่มเติมในส่วนของงานออนไลน์การประชาสัมพันธ์ในส่วนของวิชาของตัวเองงานของตัวเองวิชาชีพตัวเองให้มากขึ้น
อืม ครับ อืม
เราจะได้รับลูกค้าจากตรงนั้นในส่วนของงานประจำนะคะยังเป็นไปได้แบบเรื่อยๆไม่มีอะไรน่ากังวลค่ะ
อืม อืมอ่ะเรื่องการเงินกันต่อครับ
ค่ะ เรื่องการเงินนะคะโอ้เรื่องการเงินเนี่ยถือว่าดีเลยได้ไพ่ The Star นะคะ
อืม อืมอืม
มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆนะคะรายเขาเรียกว่าเงินไม่ขาดมือจ้า
ครับ อืมการเงินไม่ขาดมือเลยนะครับเรื่องความรักครับแม่หมอ
ค่ะ เรื่องความรักนะคะว้าวสาวโสดหรือคนที่กำลังดูใจกันอยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้สายเปย์
ครับ ครับ
ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอาจจะเจอสายเปย์นะคะส่วนคนที่มีครอบครัวมีคู่แล้วนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เรียกว่าอุดมสมบูรณ์มีความสุขนะคะ
ครับ
ใช้เงินร่วมกันไปเที่ยวนะคะหาความสุขร่วมกันช่วงนี้เป็นอะไรที่หวานเจี๊ยบเลยค่ะ
อืม อืม ครับ
ค่ะในส่วนของเรื่องต่อไปเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพก็ดีไม่มีอะไรน่ากังวล
อืม เป็นไงบ้างฮะ ครับ
สักเท่าไหร่เลยจ้าสุขภาพดีค่ะ
อืมใครเจ็บป่วยจะหายดีใครแข็งแรงแล้วอีกก็ไม่น่ากังวลอะไรนะครับแต่ก็อย่าประมาท
หายดี ก็จะแข็งแรงเพิ่มขึ้นไปอีกแต่ก็อย่าประมาทนะคะ
ครับ อ่ะเรื่องสุดท้ายครับ
ค่ะโชคลาภนะคะเรื่องของโชคลาภปุ๊บ มีเกณฑ์จะมีโชคลาภจากเพศตรงข้าม
ครับ
นะคะอาจจะมีโชคลาภกับเพศตรงข้ามช่วงนี้ก็
ครับ
อาจจะลองเสี่ยงดวงดูนะคะขอเลขนำโชคก็คือเลข2 เลข 7เลข9 นะคะแล้วก็เลข6ค่ะ
ฮะ เลขนำโชคครับ อืม ครับ อืม อืมฮึ ครับอ่ะทิ้งท้ายอีกนิดนึง
คนวันพุธกลางคืนนะคะช่วงนี้นะคะเน้นให้ไปขอพรนะคะกับองค์พ่อพระราหู
เสริมดวงอะไรดี ครับ ครับ
นะคะเป็นองค์เทพประจำคนวันพุธกลางคืน
อ่า
นะคะไปไหว้ขอพรนะคะอาจจะไปหยอดตู้นะคะที่วัดที่มี
ครับ อืม อืม
พ่อพระราหู
ครับ
ทำบุญกับวัดไป
ครับ
นะคะจะช่วยส่งเสริมในเรื่องต่างๆของคนวันพุธกลางคืนเนี่ยให้มันดีเยี่ยมเลยค่ะ
ครับ ครับและนี่คือดวงของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดินทางมาถึงวันครูหรือว่าวันพฤหัสบดีครับเราไปเริ่มต้นกันเลยครับสำหรับในเรื่องของการงานครับ
ค่ะเรื่องงานนะคะของคนวันพฤหัสนะคะช่วงนี้นะคะให้ถ้างานมีปัญหาหรือว่าตัดสินใจอะไรไม่ได้ช่วงนี้ทั้งงานประจำแล้วก็ธุรกิจส่วนตัวนะคะให้ปรึกษาผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจหรือปรึกษาถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็อาจจะต้องปรึกษาเกี่ยวกับหุ้นส่วนนะคะช่วงนี้แล้วงานจะผ่านไปได้ค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืมมีอะไรคุยกันนะฮะ
ใช่
อ่ะไปกันต่อใน
เรื่องของการเงิน
เรื่อง ใช่ครับ
ค่ะเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังการใช้จ่าย
อืม อืม
อะไรที่แบบว่าอยู่ๆว่า ต้องเป็นค่าใช้จ่ายละนะคะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้เงิน
อืม อืม ครับ
จะใช้เงินโดยกระทันหันโดยที่ไม่คาดคิดนะคะช่วงนี้
อืม อืมอืมอืม
อาจจะต้อง
ครับ
ดูในส่วนของเงินสำรองไว้ให้ดี
ครับ
นะจ๊ะ
จะมีเกณฑ์เสียเงินแบบปุบปับกระทันหัน
เสียเงินเสียทองปุ๊บปั๊บ
ไม่คิดมาก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเรื่องความรักครับพี่น้อง
เรื่องของความรักนะคะเรื่องของความรักนะคะสาวโสดหรือหนุ่มโสดนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะพบคนถูกใจนะแต่ว่าขยันด้วยเป็นคนขยันทำมาหากินนะคะในส่วนของช่วงนี้ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะช่วงนี้อาจจะทำงานเยอะเกินไปต้องหันไปใส่ใจคู่ครองของตัวเองหน่อยนะจ๊ะในช่วงนี้เติมหวานเติมอะไรกันหน่อยจ้า
ครับ อืม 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 ครับ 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 อืม
ไปต่อกันถึงเรื่องสุขภาพเรื่องสุขภาพนะคะว่าช่วงนี้สุขภาพไม่ดีเลยให้ระมัดระวังการเป็นป่วยกระทันหัน
อือฮึ อือฮึ อืม
นะจ๊ะในส่วนของถ้าเป็นสาวๆนะคะให้ระมัดระวังเลยโดยเฉพาะโรคที่เกี่ยวกับมดลูก
อืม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 
ช่วงนี้ต้องระมัดระวังอาจจะต้องไปตรวจ
ครับ
โรค
ตรวจ check up สุขภาพนะครับ
ไปตรวจโรค
และเรื่องสุดท้ายครับคือเรื่องของโชคลาภครับ
เรื่องของโชคลาภนะคะไพ่ใบนี้บอกถึงเรื่องโชคลาภเนี่ยไม่โดดเด่นการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนี่ยยังไม่เด่นเท่าที่ควรแต่ไปเด่นในส่วนของโชคที่มาจากเรื่องงาน
อืม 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 ครับ ครับ
นะคะงานเซลล์งานอะไรเงี้ยอาจจะได้ลูกค้าแบบกระทันหันเป็นโชคนะจ๊ะ
อ่ะเรื่องของเลขเด็ดครับแล้วก็การทำบุญเสริมดวง
เรื่องของ เลขเด็ดนะคะ
ครับ
ช่วงนี้เลขเด็ดจะเป็นเลข0 ค่ะ
อือฮึ
เลข4ค่ะเลข 6นะคะแล้วก็เลข 9จ้ะ
อืม อืม อืม
ในส่วนของการทำบุญอยากให้ไปทำบุญโดยการขอพรไปไหว้พระขอพร
ครับ
วัดใกล้ๆใกล้ๆบ้านวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
อืม อืม ครับ
พาครอบครัวไปไหว้พระไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟอะไรแบบนี้นะคะเพื่อเป็นการเสริมดวงให้กับ
ครับ ครับ
เรานะคะจะได้โชคดีจ้ะ
ครับและนี่คือดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ
จ้ะ